ยิ้มแย้มแจ่มใสแดนเซอร์อ้าวโอเคครับ ไม่มีอะไรแล้วก็แยกย้ายกันครับ สั่งงานในสัปดาห์นี้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่เจมส์ด้วยครับ
องค์เอกอาบน้ำยัง กดยางไปดูกดยางไปดูกดเร็วๆ กดถามกด โอ้ย ว่านั่นไปสิเปิดตัวแล้วนะ
บ่เปิดลาพ่อ
เดี๋ยว
อันนั้นได้สิเปิดตัวลาพ่อ
เปิดตัวลาเอาเลยไม่เรียกแล้ว
อันนั้นนี่แล้วพ่อนังไข่อ่อนนี่ล่ะ นังไข่อ่อนไหมพ่อ
ใหญ่ใหญ่บอมนี้เลย เอา มือนั่น มือนั่นก็เห็นคุก
เฮ็ดหยังทั่วนั่น
เออ
เป็นนั่นบ่เด้พ่อต้องรับหน้าแทนลูกทีม
เอามือนั่นครูเอกับครูไก่มาถามเนาะก็เลยอยากมาถามเหมือนกันเนาะ ถามว่าเอาเมื่อใดสิเปิดตัวจักเทียครูเอกับครูไก่ว่านั่นเมื่อใดจะเปิดเอาเปิดตัวนักแสดงคายอ้อเนาะ ถ่าอยู่ครูเอว่า
มือเปิดทุกมือเปิดทุกชั่วโมงโพสต์อยู่หันล่ะเปิดผู้นั่นเปิดผู้นี้
เออ เออ เออ
ทุกคนกับครูไก่มาเปิดจ้าเทือ
เออ เออ
แต่แกพ่อก็ยังบ่ได้โพสต์เลยว่าเปิดตัวคือกันทั่ว
เฮ้ ยคือหลาย
ตั้งแต่พี่เฝ้าแล้วอยู่11 ปีเพิ่นยังมาเปิดอยู่
แม่นอยู่ห้างว่ามีความหมายกันแนวสิล่ะเนาะ
นั่น โอ้ยหาทัวร์มันลงพ่ออีกแล้ว เออ เออ บอกเขาจะไปเปิดมือปิดกล้อง มือปิดกล้องเขาไปเปิด
ย่างผ่านกล่องหา
ยางพานกล้องแมน
เอาตัวมาใส่ตอนไหนบอล
แต่พี่ไปถ่ายMV อันช่อง GMM อันจนสอดแจ้งยังบ่ได้ออกจากซีนดอก
ดาวคนพ่อนี่ตติ
บ่แม่นบ่แม่นปากแม่นี่เป็น
บ๊ายบายค่ะ
โอ้
บ๊ายบายค่ะ โอ้ยสนใจนะแม่แม่เอ้ยยามคืนไปเลยน้ำเด้ ใส่สูตรเพชรเข้าไปเลยน้ำเด้
พี่ฟ้าต้องใส่ชุดเพชร
เออ
บ๊ายบายเร็ว
วันหลังต้องให้พ่อมอสมาใส่ชุดเพชรทำคอนเทนต์นะ
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
ขันแขวอยากยองก็อยากบาดเด้
ตรงแรงมาเงียบ
ดากองไว้เจ๊
ดากองไว้เลยดิ ดาบอกไว้พ่อไปถอดอีกถ้วยเพิ่นมา มาเปลี่ยนสูท
อลิสไปแล้วบ๊ายบายนะอลิสเขาจะไปแต่งหน้าแล้วนะ
แกไข้หนักไง แกแล้วแกจะมาวันนี้
ขึ้นอากาศหนาวอากาศเย็นแท้ สู่เขาเด้อ
เขามาเกียบเจี๊ยบเจี๊ยบ
อุ๊ยดาราเหรอเนี่ย
ดารา
อุ๊ยไม่อยากคุยกับดารา
ทำไม
จับทำไม
ทำไม
เอาจะคุยกับดาราต้องจับบัตรคิวก่อน
ขออนุญาตหรือยังนี่
อ้าวไม่ใช่นึกว่าจะคุยกับดาราต้องจุดธูป
ไว้
อุบัติเหตุ
ใช้จับดาราได้นี่ใช้จับดารา
วันนี้เขาไปจับบัตรคิวกันที่อยู่ที่อันทกสนั่น
ไอ้วันเลือด
เอาอะไร
ไปเงินผู้เฒ่าอีผากสุมงอนมึง
อะไรแม่
วัดดีสวัสดีครับ
ไป เป็นจังใด
ครับ
ป้าผม
แต่งหน้าตัวพี่เปา
ป้าอีนี่ใส่หน้ากากแล้วล่าสุดใส่ว่าได้เบิร์ดเคิง
แม่ขนาดนี้เขาจะเห็นนุ่มเหมิด
โอ๊ย
แม่พ้นแล้วเห็นยังนั่น
สวมหน้ากากกำลัง
หน้ากากคือใจได้สำนัน
หลอกลวงเมคอัพอยู่
เร็วๆมือนี่ร้องพื้นได้ไปแต่เป็นทรงคือๆอยู่หน้ากากคือทรงคือๆอยู่
ไม่หน้าเขาแต่คอใครก็ยังนะ
โอ้ยเร็วๆเร็วๆเร็วๆแต่งได้จังได๋บ่มีไฟน่ะนะอาศัยไฟน้ำมูบ่เลยเนี่ย
เจ้านาย อสมนี่นะ
อสมบ่
เจ้าหน้าที่กับสิไปโอบเพื่อเล่าหั่นล่ะ เอาความสามารถพิเศษป้าดมองนางอีพดกวางก็ของกูอีก
พี่เบียร์จะเป็นภาพมันเชอร์
อากาศ
ตอนปิ้นแก้ว
อะไร
ปิ้นแก้ว
อะไร
นี่มีต่อยปิ้นแก้วปิ้นแก้วเดี๋ยวก่อนเป็นปิ้นทอง
เมื่อใดย่ามได้สิเปิดโตกับวันที ผู้นั้นผู้นี้เนาะตอนเปิดเปิดแล้วเนาะเขาสิเปิดเมื่อใดกูก็ตื่นขึ้นมากูก็ลุ้นเด้ว่าเอาย่ามใดเพิ่นสิเปิดโตกูจักเทียว่า
เปิดตัวเปิดจ้า
ว่าเปิดจักเทีย ผู้นั้นผู้นี้เปิดเบิดแล้ว
ว่าละเอียด
ออกมาและเครียด
สู้รูปให้ได้สิโพดขอบคุณมาได้เพิ่น
นี่ยังกะสร้างดอก
สิโพดขอบ
เงินเบิดแล้วโอนค่าตัวเยอะบาทเนี่ย
สิโพดขอบให้ขอบคุณมาได้เพิ่น
อีหยัง
แต่งหน้ารอสัมภาษณ์จ้า
สัมภาษณ์จากไผไผสิมาสัม
ช่องข่าวครับผม
ทางข่าวทางไหน
ไทยลีฮีแต่ไทยแลนด์ครับผม อุ้ยยอดนิดซ่าถั่วสวัสดีครับผม
จ้า อ่า
แต่งหน้ารอสัมภาษณ์นะครับผม
ใกล้ไปไหนแล้ว
เช็ดหน้ากล้องปะเนี่ย
เออ
โอ้บอละ
ทุกคนรวยให้คอนเทนต์แบงค์สิเนาะไปหามาเนาะว่า เมื่อไหร่สิเปิดตัวเนี่ยเนาะ
จะไปถามดูเลยเด้อ
ไปหยัง
แล้ว
ตัวสิลงพ่อวะติ
พ่อสิลูกพ่อ
องค์ยิงวางได้ก็
พ่อที่ย่านทั่วเห็นอย่างพ่อเป็นหัวหน้าพ่อก็ต้องรับมือแทนลูกน้อง
เออพ่อยังมาลึงอีกดี ฮามากคลิปนี้ใครไม่ดูคือพลาด
ไอ้เปา คือเหม็นจังซี่เหรอ
ไปซื้อมาอีดอก
เอามันของพี่ใส่จนเป็นสีดำเบิดมันคือบ่เหม็น
ไม่ฉันก็เปลี่ยนตลอดอยู่นะ
บ่เอาคันมันเหม็นนี่แปลว่าเบิดอายุอันบ่
แม่ง
ก็อดทนอดทนใส่ไปก่อน
ป้ามืออื่นสิวันเกิดแล้วคือว่ามีว่าผู้ใดผู้นั้นผู้นี้เซิร์ฟหอกเซิร์ฟไพ่แน่ว่า คือเมียดแท้
เอามันก็ยังบ่ฮอดมือเนาะ
เอาก็เซิร์ฟไพ่ไปก่อนเนาะ
เสื้อผ้า
แม่ง
เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนเสื้อ ขออนุญาต
อะไร เขาคุยกับอันนั้นอยู่กับผู้บริหารอยู่
อยู่บ้างไหน เอาอย่าพลาดเลยเอาอย่า
เข้าสิมาล่า บ่ได้ค่ะบ่มีสิทธิ์
นึกว่าจะมาลาออก
ไม่ออก
ฮะ เรียน สั่งไม่โดนนะ สั่งไม่โดนนะ
ฮะ มึงลองหันด้วยแบงค์กันพุละ250
แม่
จ่ายนะ
ได้ครับแม่เอามาแม่
โดน
ดักแป้ไปนึงแม่
แม่ แม่หนูจ้างแม่หนูจ้างตบมัน
ไปเร็วๆ
แม่โดมหนูจ้างตบมัน500หนูให้เลย
เนี่ยเขา ทุกมือนี่เขาใจยังไงเป็นทีมเด้อ
เออ แม่กันแรกด้วยร่างกายกับย้อมเตะ
เออ
เออ
250พุ่นเด้
ตบต้องตบที่เผลอมันจังว่าเก่ง
พวกตัวแบบว่าเก่งนายหนาวมันจะเก็บเนี่ยอยู่เด้อ
โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ไว้ทำเนียกแต่งหน้าก่อนครับเบาเนื้อหัวหมอนได้พี่น้องเด้อ
ครับพี่น้อง